รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ
สวัสดีครับ Car on TV
ทางอมรินทร์ HD ช่อง 34 สัปดาห์นี้เราย้ายเวลาปรับเวลาจากช่วงเวลา
ครับผม
4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
ขึ้นไป
ขึ้นไปไหน
อยู่เวลา 12:30 หรือ 12:30 น.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินการทดสอบรถหรือเรื่องของท่องเที่ยวกับบริษัทตรีเพชรอีซูเซล
ใช่
นะครับในเรื่องของลองของใหม่ก็เรื่องในเรื่องของ test รถ
ครับผม
ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและข่าวสารวงการรถยนต์ที่สำคัญเรื่องของกินช่วงของเด็กกทมก็ไม่ควรพลาดนะครับเราจะนำเสนอสิ่งที่อร่อยๆริมทางวันนี้เราก็มาอยู่บนถนนเจริญนคร
ครับผม 12
12 จะมาทำการชิมอาหารอร่อยๆแต่วันนี้เราไม่ได้เป็นอาหารคาว
ครับผม
เราเปลี่ยนเป็นมั่งเป็นของหวานอยากชิมยังความ
อยากชิมแล้ว
หวานอร่อย
ครับผม
เดี๋ยวตามไปเลย
ครับผม
ไปเลยฮะน้องแฮกร้านแฮกไปเลย
ไปเลยลุย
ช่วงของเด็ดกทมสนับสนุนความอร่อยโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ
นี่นั่นพี่หมูอยู่ข้างใน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเราเคยเจอกันแล้วเคยมาเจอเคยมาถ่ายรายการแถวนี้ก็
ครับผม ใช่ครับผม
เห็นร้านนี้นานละ
ครับผม
เห็นนานหรือเปล่า
นานแล้วบัวลอย
จริงหรือเปล่าลุงหมู
20 กว่าปีครับ
สามหนู
ครับ
สามหนูเอ้า
ทำไมถึงเป็นสามหนูอ่ะ
ใช่
มีลูกสาว3คน
อ๋อเหตุเกิดจากลูกขาวสามคน
ใช่ใช่ ครับ
แล้วบัวลอยหนึ่งถ้วยของเฮียเสิร์ชเนี่ย
อืม
ยี่ห้อสามหนูเนี่ยครับหนึ่งถ้วยเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ มีนี่นะครับใส่ได้หมดทุกอย่างเป็นเครื่องเคียงนะครับนี่
ก็คือเด็ดๆเลยก็คือ
เขาใช้เรียกทรงเครื่อง
ทรงเครื่อง
บัวลอยไข่หวาน
ครับ
มีไข่ไก่
อืม
มีแปะก๊วย
มีแปะก๊วยใช่
มีเผือก มีสมหวัง
มีสมหวังนี่
มีข้าวโพด
ครับ
โหมีฟักทอง
ครับนี่แหละครับ
มะพร้าวกะทิแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
บอกขอให้บอก
ขอให้บอกโอ้โหถือว่าเครื่องเยอะนะลุงหมู
<laughs> ครับผม
เครื่องเยอะมากแต่ที่สำคัญนะที่ใส่ที่เป็น original เลยนะ
อืมอืม
ครับผม
ไข่
ไข่หวานบัวลอยไข่หวาน
ใช่
บัวลอยไข่หวานส่วนมากจะเป็นไข่ที่แบบว่า
ใช่ ยางมะตูมใช่
เหมือนยางมะตูม
ต้องไข่สด
เขาบอกว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยนะ
อืม
อยู่ที่กะทิจริง
ความหอมไง
กะทิสดนะครับ
ๆใช่ นี่คือกะทิสด
ความหอมความหอม
ทำมาจากกะทิสด
กะทิสดของเฮียทำเอง
ทำเองครับนี้
20 กว่าปีในเฮียได้สูตรจากไหนมา
สูตรมาจากไหนเนี่ย
นี่ครับภรรยาผม
อ๋อเป็น
อืม
อ๋อ
ดั้งเดิมสูตรโบราณที่บ้านทำขนม
ใช่ใช่ใช่ เขาเป็น
นะครับ
หน้าร้านเฮียก็คือมีขนมทำเองทุกอย่าง
นี่ทำเองหมดเลยทุกอย่าง
ทำเองทุกอย่าง
คือในแบรนด์สามหนูเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวเปียกลำไย
ครับ ใช่ใช่ ใช่
บอกว่าถ้าเกิด
สาคู
สาคู
ไปเจอขนมที่ไหนที่เป็นกระปุกแบบนี้นะต้องบอกเลยว่าอยู่เจริญนคร
มะพร้าวอ่อนกะทิสด
12
เดี๋ยวจะมาไม่ถึงซะ
อ้าว
ลุงหมูให้เฮียจัดไว้สองถ้วย
2 ถ้วยขอคนละถ้วยนะครับคุณแม่บ้านครับ
อ้าวได้เลย ครับครับ เอาเป็นไข่คู่เลยพิเศษ
ไม่ต้อง
โอ้โหไข่คู่เลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอ
อ่า
เดี๋ยวรอดูนะครับไข่คู่เป็นไงครับบัวลอยสามหนู
ดูไข่คู่นะครับเป็นไง
วันนี้ขออนุญาตขอชิมหน่อย
ได้เลย
เป็นไง
พี่เสิร์ชจัดมาให้ละ
ได้แล้ว
จัดมาให้
เขาบอกว่าบัวลอยเนี่ยไข่คู่ด้วย
ไข่คู่ก็ยังงงว่าไข่คู่คืออะไรเมื่อเนื้อไข่ไก่2ใบ
ไม่ใช่
จริงๆไม่ใช่ก็มีไข่เค็ม
ไข่เค็มหนึ่ง
ไข่แดงเขาเรียกไข่แดง
ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มนะครับแล้วก็ไข่ไก่
ใช่
นะครับแบบยางมะตูมนะครับภายในก็มีอย่างที่เห็นนะครับก็
ครับผม
อย่างที่บอกนะครับก็
ก็จะมีเผือกแปะกล้วย
สิ่งที่ใส่ไปมีเผือกแปะกล้วยนะครับ
ครับผม
ฟักทองนะครับข้าวโพดมะพร้าว
ข้าวโพด
นะครับเดี๋ยวลองชิมกันเลยนะครับ ไม่หวานมาก หอมมัน อร่อยเลยทีเดียวนะครับบัวลอยเม็ดไม่ใหญ่นะครับเม็ดกำลังดีนะครับ
ได้เลย แล้วที่แปลกกว่าที่อื่นนะที่นี่จะมีกลิ่นใบเตยนะหมู
จะมีน้ำใบเตยเขาคั้นน้ำใบเตยไว้ตลอดเอาเป็นต้นมาแล้วมาคั้นเป็นน้ำใบเตย
อร่อยอร่อย
เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่นะครับสำหรับการเดินทางมาชิมในวันนี้นะครับต้องขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูเซลนะครับที่สนับสนุนการเดินทางกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
สวัสดีครับร้านบัวลอยสามหนูนะครับขอเชิญรับประทานบัวลอยได้ที่ร้านสามหนูอยู่ระหว่างเทนนคร12 14อยู่ตรงกลางนะครับระหว่าง12กับ14เปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง4โมงเย็นครับผมเปิดทุกวันนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงลองของใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมจะได้รู้จักกับนวัตกรรมใหม่ๆยานยนต์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับจะมีอะไรบ้างเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับเราไปชมกันเลยดีกว่าครับไม่ควรพลาดนะครับ ครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้นะครับได้รับคำเชิญจากบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับมาทำการทดสอบ XL7 ใหม่นะครับง่ายๆเราจะทำการทดสอบทดลองขับกันเส้นทางก็ไม่ไกลมากนะครับกรุงเทพไปเขาใหญ่นะครับไม่กี่กิโลไปกลับก็ตีประมาณอยู่มาสักเกือบ300 โลสบายๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับหรือทดสอบกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่าสมรรถนะเป็นไงเพราะเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่หยุดไป 2-3 เดือนผมได้ขับครั้งแรกเหมือนกันครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจะเริ่มทำการทดสอบอย่างเป็นทางการเรามาทำความรู้จักรถยนต์ Suzuki XL7 กันก่อนครับคุณผู้ชม ดีไซน์ภายนอกกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ผสมโครเมียมไฟหน้า LED ที่ปรับระดับองศาของไฟต่ำได้พร้อมไฟ Daytime และไฟตัดหมอกไฟท้าย LED พร้อมไฟเบรกแนวตั้งล้ออลลอยสี two-tone 16 นิ้วซุ้มล้อสีดำห้องโดยสารมีความกว้างขวางด้วยขนาด 3 แถว 7 ที่นั่งเบาะนั่งแถวที่ 3 ปรับพับแยกเบาะแบบ 50-50 สามารถปรับพับเบาะนั่งได้หลายรูปแบบพวงมาลัย multifunction ทรง D-shape ทำให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นระหว่างเบาะกับพวงมาลัยช่วยให้การเข้าออกที่นั่งรวมถึงการขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นคอนโซลหน้าสไตล์สปอร์ตตกแต่งด้วยวัสดุลายคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมคิ้วโครเมียมมาตรวัดพร้อมจอ LCD แสดงผลแจ้งสถานะข้อมูลสำคัญของตัวรถเช่นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอัตราแรงบิดกำลังของเครื่องยนต์จอขนาด 10 นิ้วพร้อมฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto และระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติบริเวณห้องโดยสารด้านหน้าและระบบปรับอากาศด้านหลังสำหรับที่นั่งแถวที่ 2 และที่ 3ด้านขุมกำลังของ Suzuki XL7 มีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 1.5 ลิตร รหัส K15B กำลังสูงสุดอยู่ที่ 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 สปีดที่ปรับแต่งเพิ่มประสิทธิภาพ และอัตราทดเกียร์ที่ดีขึ้นมาพร้อมกับแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเฉพาะของ Suzuki ที่ช่วยในเรื่องการขับขี่ที่คล่องตัว และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างปรับเปลี่ยนใหม่ให้ตอบสนองการขับขี่หลายรูปแบบ และช่วยให้นุ่มนวลยิ่งขึ้นเหล็กกันโคลงด้านหน้าขนาดใหญ่พิเศษเพื่อสามารถลดอาการโคลงของรถและเพิ่มการยึดเกาะถนนที่ดีและเทคโนโลยีความปลอดภัยอย่างครบครัน ห้ามพลาดนะครับในสัปดาห์หน้าผมได้ทำการทดสอบ Suzuki XL7 อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยติดตามชมกันได้นะครับคุณผู้ชม ช่วงควรรู้คู่รถสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศศึกมวยไทยโลกไทยไฟท์ 2019 ที่ผ่านมา อีซูเปิดศึกมวยไทยโลกไทยไฟท์ 2019 รอบแรกเนรมิตลานอเนกประสงค์แหลมแท่นให้เป็นสังเวียนมวยไทยระดับนานาชาติประสานแสงสีเสียง sport entertainment ตามแบบฉบับไทยไฟท์ริมหาดบางแสน คู่เด่นของการแข่งขันไทยไฟท์ 2019 รอบคัดเลือกรอบแรกเป็นการพบกันระหว่างเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้มแชมป์มวยอีซูคัพซุปเปอร์ไฟท์ 2019 พบกับนาเซอร์ซาจาดีนักชกจากประเทศอิหร่านในมวยไทยแบบสวมนวมพิกัด 63 กิโลกรัม เพชรสมุยอาศัยความฟิตและอาวุธมวยไทยที่ครบเครื่องเดินหน้าออกอาวุธเสยหมัดซ้ายเข้าไปคางของนาเซอร์จนคว่ำกลางสังเวียนเอาชนะน็อกไปเพียงยกแรกเท่านั้นโดยเพชรสมุยได้เข้ารอบรองชนะเลิศที่ถูกจัดขึ้นที่จังหวัดตาก ครับคุณผู้ชมครับรายการ Car on TV สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะครับจะพบกันใหม่ทุกสัปดาห์ทุกวันเสาร์เช่นเคยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Amarin TV.